เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาพูนมาแล้วเนาะหากระซักเครื่องแล้วพอฝนสิตกบาทนี่ทุกคนเลย โดยเอาก่อนอื่นกลับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพี่น้องเลย พบเจอกันยาม ช่วงบ่ายๆพี่น้องซักเครื่องแล้วบัดฝนกำลังสิมาบาทนี่ สิบ่ได้เล่นขึ้นอีกบ่ลิซ่าเฮา อ๋อเสียงโอกๆมาเลยนี่เนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้กา เข้ามา ทางเล่าหมูเฮาคือเก่าเนาะกำลังสิมาแปลงอ่าบอน ฐานอาหารพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอ้ยยายา โอ้ยพี่น้องเนาะโอกๆมาเลย อ่ะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกาทางสามมุกดาสิเอาหมูเข้าเพิ่มอีกสองตัวเนาะแต่ว่าอันนี้เนาะแบบเป็นหมูเข้มพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีเอาหมูมาแต่ว่าบ่ได้สังเกตเบิ่ง พอเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะมีทางอ้ายเพิ่นท่วงพี่น้องเลย พอดีทางอ้ายเพิ่นท่วงมาเบิ่งทรงหัวนมบอดพี่น้องเลยพอสังเกตเบิ่งดีกับบอดอีดีเนาะแล้วบัดนี้ทางสาวมุกดาสิเอาสองตัวมาเพิ่มเนาะก็คือเป็นตัวเข้มพี่น้องเลยจ่ายครึ่งค่า เอามาเพิ่มอีกสองตัวแล้วมื้อนี้อ่า ให้ทางน้องเคยเนาะเพิ่นมา เจาะบอนอ่าฐานใส่หัวอาหารแม่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะว่าทางสาวมุกดาสิเอาแม่ตัวมันใหญ่น่ะเอาเข้าซองพี่น้องเลย อ่ะไปเบิ่งเดียวทั้งเบิ่งทั้งบาทาก่อนจะเฮ็ดพี่สังพี่น้องเลยเนาะโดย อ่ะสบายดีเด้อบาทา
สบายดี
มีหยังมุมเมาแท้เฮ็ดหยังอันนี้
จะเฮ็ดในสมุกเลยนะสดปลา
สอนปลานะนะ
เอาลูกไหม
อย่าไปใกล้ลูกทูจ้าในทูจ้าในนี่
ห่อดินซักห่ออันห่อดินทราย
ทูจ้าปลาลุงในนี่ ฮอลินทราย
เพราะว่าแม่นมันมันเปียกมันอันนั้น เราต้องใส่น้ำเลย
โอ้ฮอนดินทรายเอาไปใช้นะ
แม่น
เอาไปใช้เถอะ
เอาสีใส่ปูแล้วก็เข้าไปนั่นแล้วเตงนั่นแล้ว
อืม
ผ่าน อาหารแต่ละอันนะ
ลูกลูกมาพี่นาง
เอาไหมลูกไหม
มาพี่ไว้ไว้
เอาไว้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 
เฮ้ยหมูอีตุ้ยมาแล้วไว้
เอาไว้
มียังเงียงเขิงกะเฮ็ดคักแน่แท้เนาะเอาใส่อันนี้เลยนี่
ผม
ข้อยเลยคิดข้อยเดียวมาข้อยคิดว่าเจ้าล่างแยงได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย
แล้วเจ้าสิไปเฮ็ดอะไรบัดนี้
ขอบจากนั้น
โอ้กอยและเทยังนั่นน่ะ
ตามที่พูดแล้วก็ปูนมาผสม
อืม อ่ะตัดภาพมาทางหมูตุ้ยเฮาเกลืออาหารแล้วบ่เฮ้ยน่ะ
นี่จะคอยหากาอันล่างมันเป็นไง
อ
มันเปียืกเลยก็ได้แห้งก็แห้ง
ม นี่สิเอาสองตัวนี่เข้าซองพี่น้องแล้วก็สิล้างคอกแล้วเอาสองตัวนั้นมาเนาะเพราะว่าหมูสิเข้ามื้อวันที่ยี่สิบห้านี่
ก็ผสมปูนครับ
อันนี้ทางบ่าวทาเพิ่นก็เลยหาน้องมา เจาะอันนี้พี่น้องเนาะฮูให้ให้ โอ้ผลมาแล้ว เนาะ โอ้ยเครื่องข่อยหากระต่ายกินนี่ แล้วเพิ่นสิเจาะพี่น้องน่าจะเจาะแล้วละตี้นี่เนาะ เจาะแล้วสิเอาท่อใส่ อันนี้ก็เจาะแล้ว เวลาล้างล้างล้างพี่น้องเนาะล้างล้างเลยให้น้ำมันไหลออกนะ เวลามันมีล้างมีหยังนะเวลากินหัวหออาหารก็มันก็อยากเกิบอยากเปื้อนเนาะ ป้านี่ก็เกลี้ยงคักเลยได้นี่ มีสองโตพี่น้องหัวนมบอดเนาะนี่สองโตเลี้ยงกันนี่ บอดเนี่ยเกือบเบิดทุกโตเลย มีเต้าแต่ว่าโบโบมีหัวนมนะพี่น้อง มาอีดายืนอยู่ว่าเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้โมก่อนเด้อ เด้อได้บ่ ฮะ มาแล้วก็ติดต้นอยู่ทูจ้าปลาลุงเลยลูก ทูจ้า เออจ้าเอ้ยเห็นหน้าฮักให้ป้าลุงมาเนี่ยหน้าฮักหน้าฮัก เอ้ยเห็นไหมนี่บ่หน้าฮักหน้าฮักเอ้ยพี่น้องเลยเนาะ ให้อีดายืนถ่าได้บ่หึ ยืนถ่าได้บ่นี่ นี่ กินหัวอาหารเลยนี่ เฮ้ย เฮ้ย อ่า สามตัวนี่อยากอยากน้อยพี่น้องเนาะ กะใหญ่จะพอซ้ำสองตัวนั้นปันใดและสิเอาสองตัวนั้นเข้าซองและสิเอาสองตัวที่จะมา สี่หามือนี่เออบ่แม่น วันที่ยี่สิบห้านี่เนาะกะสิเอามาลงคอก อืม อ่าต้นกล้วยเฮาติดอยู่บ่นางนี่ผู้เหี่ยวตายไปเลยพี่น้องเลย เบิ่งอ่ะเดี๋ยวยืนนะเดี๋ยวแม่เอาอันนี้มาก่อนเด้อเดี๋ยวแม่เอาอันนะหัวอาหารมาใส่ก่อนเด้อ เด้อ เอาปูนเข้ามาในบ่
เออจะพูดถึง
อืม ปลาใช่บัดนี้ อืม ค่อนๆบาทาเดียว แต่ก่อนหัดเจาะอยู่พี่น้องแต่ว่าจะเป็นหูน้อยแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นฐานรางใส่หัวอาหาร และนี่สิเจาะหูใหญ่อ่าให้มันพอดีกับท่อ พี วี ซี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจ้ เออจ้า อ๋อลมมาแล้วผู้เครื่องฝนตกอันน่ะห้ำเครื่องเขาเปียกแล้วอันนี้ อ๋อผู้พี่น้องเลย ขึ้นขึ้นมาเลย เฮ้ยเอาหัวอาหารให้มันก่อนไปย่างนะ เอาเข้าเพิ่มอีกสองโตพี่น้องเป็นเจ็ดบัดนี้เนาะ เอออันอันเจ้าสิให้ใส่แบบนี้ได้บ่
แปลงใหม่หมดเลย เพราะว่าไปห้อง ล่างเด้
อืม ล่างนะเอาท่อแล้วก็ปูนจิกใส่ อืม จาน อ่ะยืนถ่ายแม่เอาหัวอาหารให้หมู
น่าจะเกือบได้ขาวรถอันนี้
อืม หมูตุ้ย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 
ใส่จักโลตัวนี้
หืม
ใส่จักโล
ประมาณจักโลสิบ่ฮอดฮอดละร้อย
ใส่ไป ใส่จักโลใส่จักโลบ่ฮอดดอกอันนี้นะ
สาม โอ้ยนี่สะบ่ฮอดร้อย
บ่ฮอดเชื่อคนนี้เขาเคยเคยดูหมูขุนมาก่อน
โอ้ย
อันนี้ประมาณเก้าสิบโล เป็ดอันเก้าสิบอันนี้นะเก้าสิบน้อยๆอันนี้นะผมว่าโลใหญ่กว่านี้
แม่นบ่ อันว่าเบิ่งเบิ่งนำมันนั่นให้คักได้อหมอกำไร
พับพับสองตัวนั่นน่ะแม่น ร้อยกว่าน่ะ
โอ้น่ากำไรเราว่าร้อยซาวสามสิบได้ๆนะ
เออตัวนั้นน่ะจะฮอดด้วยร้อยร้อยซาวประมาณร้อย ร้อยซาว
อันนี้หาฮอดร้อยนี่พนันแล้วแหละนี่
อันนี้บ่ฮอดบ่ฮอด
โตนบักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย
ก็มันก็ยากเลยเนาะ
อืม
โตบ่เหมาะบ่
เอาไปตั้งไว้ ผัวนี่กับผาตังเจ้ากับเจ้ากับบอนี่เนี่ยบ่พับเนี่ย จะได้งูเงี้ยวเข้าไปหั่นน่ะแล้ว
ใส่ประมาณจัก
สามโลอันนั้นน่ะสองโล
ใส่เก้าถ้วยอะ
ถ้วยก็อยู่ในกระอันนั้นนะกระสอบมันแล้ว อืมผู้ได้ได้กินหัวอาหารบ่ท้ามึงแน่ ตอนนี้หารู้สึกว่ากินอาหารคือไข่แน่เนาะจะว่าบ่
เนี่ย ค่ากินคิดตัวนี้เนาะ
เออกินคือเบิดแน่นะพี่น้องแต่ก่อนนี่กินกะเอาให้โตละสองโลเนาะเช้าแลง กินบ่อยากเบิดเด้อพี่น้องแต่อันนี้หาโอ้เกลี้ยง หรือว่าใหญ่นำบ่หรือว่าจั่งใด อืม อ
คุณต้องไว้เด้อื
ม
โอ้ยทำเกิดมาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ข่อยตี้ซักเครื่องที่นี้ กินบัด
เออมันสั่งมาขุนมาอีกแล้ว ตอนที่ข้าวเอาตัวซองตัวมันขับเนาะ ตัว จะเอามาสองตัวกันนะพ่อ
กว่าตัวนั้นก็คือไข่แน่เนาะตัวอันจ้อยๆนะตัวกลางนะพี่น้องตอนนั้นหาเรียวๆสอง
สองโลสมมติ
เห็นบ่อยละ
สองโลบวกเลย
อืมหมู หมูตุ้ย เห็นบ่หมูตุ้ย หายหลายฮะ
มือ
ตัวนี้ให้ใหญ่ตัวนี้เนาะ
ไม่อยู่
สองตัวนี้ใหญ่ โอ้จะเพียงแอวบาทาเลย
เนาะ
บาทานี่สูงร้อยหกสิบฮอนบ่บาทา ฮอนบ่สูงร้อยหกสิบเนาะ
ไงเนาะ
อืม
สองคน เอาไปเทียบเฮ็ดเวียกได้สมมุติไม่ออกได้เจ้าอัน
เฮ็ดแล้วละ จ้าจ้า ใช่ละ กินอย่างแซ่บอย่างอร่อยเลย ใช่แล้วอย่าไปใกล้เด้อถุงปูนเด้อเด้อ
แต่ตัวตัดไม้ตัวนี้สิตัวนี้
อ๋อเป็นอย่างเนบาดยิง ขี่ลายหนึ่ง หัวหารเฮาจักแง่จักสอบบ่บ่ท่าใกล้สิได้ไปเอาอีกเด้อจักเบิ่ง
ปล่อยท่านได้นับเบิ่งครับ
ฮอดอยู่บ่หาสอบ
ยังบ่ทันนับเบิ่ง
บ่ฮอดดอกเบิ่ง ได้เดือนปลายแล้วเนาะเฮามาเท่าใดก็ซาวซาวเท่าใดก็ตอนซาวสอบบ่ พอดีเป็นซาวสอบเนาะ
อืม
เอามากินได้เดือนเดือนหนึ่งเดือนปลายแล้วพี่น้อง ตอนนี้ยังให้กินอาหารหมูขุนอยู่ตอนนั้นตอนนั้นฮะ
มาลูกมา
ให้กินแม่พันธุ์แล้วตอนนั้นเนาะ ให้พ่อลูกให้พ่อ
เออคอยเรียกอะไรนะ
ให้มันดิ้นแล้ว จะสิต่อท่อออกนอกบ่ทุกอันนะ
อืม
ต่อมันเหีย
ฮะ
ต่อมันเหีย มีแต่เอาท่อออกแล้วก็พอแล้ว
ไป บ่ได้
อ๋อล้างเจ้าก็บ่ได้ล้างตลอด
อันนี้น่ะคือเจ้าบ่จักหรอกเป็น เป็นแล้ว
ถามอ้ายแล้วล่ะ
อืม
ฮะ
ตามแล้ว
อืม
เอาปลาไปซีโร่พุ่นมากับยาวซีโร่ไปซีโร่ปะ
แต่ยาวบ่
บ่ประมาณซีโร่ได้สามทางแต่ซีโร่ได้ หมูน้อยมันบ่เตะบ่จังนะป่ะเนาะ
เป็นนะมัน
เนาะ
กับเครื่องทองแล้ว
ไปสามทางที่โร่ได้
เห็นยังนี่อุ้ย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 
เจ็บ
อืม
เราไปห้องห้อง
งัวน้อยเท่าเลยนี่
ไปเลย
เจ้าขอบอกไว้ในเหรอ
อื
ยามดอกเก็บเอา
ม เอาเก็บกระตุกนั่นมันลองก็
อืม กินยังแซ่บเลย
นี่นี่เตะ เอามาคุยคุยกันนี่
รู้สึกว่าตัวนี้จิ้มคืออยากบวมๆพี่น้องเอ้ย นางมาพี่ลูกอย่าไปเฮ็ดได้ของพ่อนั่น
เออนั่นแหละ
เอาปลาก็ได้
จ้า จ้าเฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดหยังเอาไปให้พ่อไปนะเฮ็ดหยังนี่ นี่หมุยตุ้ยหมุยตุ้ยสิกัดนะ ตัวนี้อยากเลี้ยวกูหมู่พี่น้องหุ่นเฟี้ยวตัวนี้เนาะ แบบคนคิงบางร่างเล็กตัวนี้ หุ่นจะบ่ตัน ดึงออกดึงออกดึงออก
ไม่เป็นไรนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ดึงออกให้เบิ่งอ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออเป็นดีบ่
เวลาเจ้ากอดปูนเจ้าอย่าลืมล้างคักๆเด้อคู่ปูนน่ะ
อืม
มาอีกแล้วผลนี่ก็ได้
มันออกก็ได้เอาไปเอาไป
เมื่อจังงัดกันเนาะ นี่ไปมามามาเอาก้อนเอาก้อนไป เอาให้ด้วยให้ด้วยให้ด้วยไป เอาไป เออ
หืม ใช่แล้ว
เอามาเข้าไป
อืมเสียงกระลุกกลัวอยู่พู
เป็นยัง มันคลายใน
มึงเอาคันออกก็ได้ อยากจะปรับเทนี่ก็
ของเทียนน่ะอันนี้มันบ่ได้สาบมันสาบแต่มันนั่น มันเป็นเฮ็ดเทียนเลย
อืม ถือว่ายังอัน แล้วอยู่บ่บัดนี้เนาะแล้วอยู่ติบ่ หาอันพี่น้อง ไปเลยดะไปเลยไปเลยไปเลย
บ่ทางป้าไว้เงินบ่ คิดเลยนะคิดเรา
อืม ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะรู้สึกว่าตัวนี้จิ้มเริ่มบวมแล้ว อันเฮ้ย สองข้อนี้จะพยายามสังเกตเบิ่งหน่อยเด้อรู้สึกว่าจิ้มมันคือบวมตัวนี้ ว่าก้นยังคือแดงแท้ถึกยังอะนะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ อ่าขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี